สวัสดีค่ะ นี่คือต้นสะเดานะคะ ต้นสะเดานะคะเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกค่ะ ให้ร่มเงานะคะ ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนของต้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนนะคะ ดอก เมล็ด เปลือกนะคะ ใช้เป็นอาหารนะคะ โดยเฉพาะยอดอ่อนค่ะ นำไปลวกนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะนำไปจิ้มนะคะกับน้ำพริกต่างๆนะคะ มีสารอาหารมากมายนะคะ ส่วนเมล็ดนะคะก็จะมีสารชนิดหนึ่งนะคะ สามารถป้องกันแมลงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มีแคลเซียมสูงนะคะ ต้นสะเดานะคะเป็นไม้ที่ทนค่ะ ทนต่อสภาพอากาศได้ดีเลยค่ะ ต้นนะคะสามารถสูงได้ สิบถึงยี่สิบ เมตรเลยนะคะ เนื้อไม้นะคะจะแข็งค่ะ ปลูกนะคะ เจ็ดถึงแปด ปีนะคะ สามารถนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้หลายชนิดเลยค่ะ นำไปแปรรูปนะคะ ต้นที่สามารถนำไปแปรรูปนะคะ จะต้องมีความสูงค่ะ ประมาณ เก้าถึงสิบ เมตรขึ้นไปนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งค่ะที่น่าปลูกค่ะ ใบและดอกนะคะ มีรสขมค่ะ นิยมนะคะนำใบนะคะ ใบอ่อนค่ะ แล้วก็ดอกนะคะนำไปลวกค่ะ การลวกก็ใช้เวลาลวกไม่นานนะคะ ลวกประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ต้นสะเดานะคะ เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะที่น่าปลูกค่ะ กินเป็นอาหารนะคะ แล้วก็ใช้ทุกส่วนของต้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ